โดนตรงน่องขาขวาสามีโดนที่ข้อมือ ซ้ายแล้วก็ตรงหน้าท้องตอนนั้นคือคิดอย่างเดียวว่าต้องพาสามีไปโรงพยาบาลให้ได้มากที่สุด แล้วก็อันดับแรกพี่ก็โทรหาคนในครอบครัวเนาะให้กลัวว่าเดี๋ยวพี่อาการช็อกอะไรเงี้ยอย่างน้อยเขาก็ได้รู้ว่าตอนนี้พี่เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง มันก็ไม่ควรเกิดกับใครทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ไม่ควรเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่า มันชีวิตคนเรามันก็สั้นเนาะเพราะเนี่ยยังถือว่ายังโชคดีเนาะที่เราแบบรอดปลอดภัยคือถ้าสมมติว่าเราบาดเจ็บที่มันรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตนั้น ก็อาจจะหนักเนาะมันก็หลายอย่างอ่ะ